สวัสดีครับ ผมพายเว็บพันธ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเหงาเล่า patch ประจำเดือนมีนาคมนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 นะครับสำหรับใครที่อยากได้เป็นไฟล์ PDF นะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดขึ้น Google Drive แล้วก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะเรามาดูไฮไลท์ของเดือนนี้กันดีกว่านะครับก็มี Awake 3 ของวอลทุกสายนะครับซึ่งเป็นคลาสสุดท้ายนะครับที่จะได้ Awake 3นะครับอนาคตก็จะมีในส่วนของการปรับ skill เพิ่มอาชีพอื่นๆเข้ามานะครับอันนี้เราค่อยรอดูนะฮะแล้วก็ Frozen Dragon Nest Hard นะครับซึ่งก็เป็นชั้น 23 นะครับ ต่อยอดจากชั้น 21 นะฮะ แล้วก็ Tiger Dragon Luna Eclipse Jade นะครับ ระดับ Legendary นะครับแล้วก็ Frozen Ring Engrave นะครับ Engrave ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ในส่วนของแหวนนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับ skill ต่างๆของ War นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม mission รายสัปดาห์นะฮะ แล้วก็มีการเอากล่อง top package มาขายนะครับ เหมือนกับอาชีพที่ผ่านๆมานะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Event Warrior Championship นะฮะ ก็เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นโบนัสอีเวนต์นะครับสำหรับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะฮะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของ Warrior Mission Box นะครับ ก็ทำเหมือนกับอาชีพที่ผ่านๆมานะฮะ ต่อมานะครับก็เพิ่ม quest หลักของ Midland นะครับ chapter ที่ 7 นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับ Frozen Dragon Nest Hard ชั้น 23 นะครับ ก็ทางเข้าเดียวกับ Frozen ชั้น 21 แล้วก็ชั้น 19 นะครับสำหรับค่าหนาวเริ่มต้นนะครับ หรือค่า Adaptability นะฮะคือ 120 ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะติดในส่วนของ debuff นะฮะ ก็บัตรสามารถซื้อได้ 2 ใบต่อสัปดาห์นะครับ มีอายุ 1 วันโดยใช้ lapis 25 ก้อนนะครับ เพิ่มความสำเร็จในส่วนของ Frozen Dragon Heart ด้วยนะฮะ สำหรับปาร์ตี้แรกที่ผ่าน Frozen Dragon Nest Hard นะครับ ชั้น 23 นะครับ จะได้ฉายาปีกหางแปะแก้ม ในส่วนของฉายานี้ไม่มี status นะครับ ก็เป็นฉายาสวยๆ แล้วก็ปีกสวยๆ ตามนี้นะครับสำหรับของที่จะได้จาก Frozen Heart ชั้น 23 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล่องโวไทเกอร์แดงเป็นไทเกอร์ฟ้านะครับ จะเป็นการเพิ่ม status นะครับ ส่วนใครที่เจาะ2 jade อยู่แล้วในส่วนของอาวุธนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องเจาะใหม่นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของ ค้อนโวไทเกอร์ด้วยนะครับ ก็คือเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับมีทั้ง trade ได้แล้วก็ trade ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของวัตถุดิบในการตีบวกไทเกอร์แดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของไทเกอร์แดงสามารถตีบวกได้ถึง 20 แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเงิน G 5,000 20,000 แล้วก็ 100,000นะครับ แล้วก็ฉายา Frost Flower นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประดับชุดอาวุธสามารถ drop ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ blade ด้วยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของวัตถุดิบในการ craft jade แดงที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Tiger Broken of Fragment เนี่ยสามารถเอาไว้ craft วัตถุดิบในการสร้าง jade แดงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างการโวนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ค่า status ที่เพิ่มขึ้นหลังจากการโวนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Tiger แดงอย่างที่บอกมานะครับก็คือสามารถตีบวกได้นะครับค่า status ที่เพิ่มขึ้นหลังจากการตีบวกนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ Tiger แดงที่ตีบวกเนี่ยจำเป็นต้องมีวัตถุดิบในการตีบวกนะครับก็สามารถหาได้จาก Frozen Heart รู้สึกว่าจะ drop ทุกบอสนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตารางการตีบวกนะครับสำหรับวัตถุดิบในการตีบวกก็ใช้หินส้ม 30 ชิ้นนะครับ Buck Hop Power 1 ชิ้นนะครับ Tiger Dragon Traces 1 ชิ้นนะฮะแล้วก็เงิน G 2,500 Rubium Point 1,000 นะครับในส่วนของการบวกเนี่ยวัตถุดิบจะเท่ากันหมดไม่ว่าจะบวกอะไรก็ตามนะครับโดยสามารถบวกไม่ลดจนถึงบวก6นะครับเมื่อบวก7ถึงบวก9มีโอกาสลดแต่ไม่แตกนะครับบวก10ขึ้นไปมีโอกาสลดแล้วก็มีโอกาสแหกได้นะครับถ้าเกิดไม่ใส่การแหกนะครับ ต่อมาก็เป็นตารางในการตีบวกชุดนะครับจะต่างกับอาวุธก็แค่มัวทอสอย่างเดียวนะครับใช้1ชิ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็วัตถุดิบเข้ากันหมดทุกส่วนไว้ก็จะบวกอะไรก็ตามนะครับสามารถบวกไม่ลดจนถึงบวก5และเมื่อบวก6ถึงบวก9มีโอกาสลดแต่ไม่แตกนะครับบวก10ขึ้นไปมีโอกาสลดมีโอกาสแหกได้นะครับถ้าเกิดไม่ใส่กันแตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตารางประดับนะครับสำหรับวัตถุดิบในการตีบวกก็มีในส่วนของ lapis 30 ชิ้นนะครับเป็นฮิวมาร์ก1ชิ้นนะฮะ Tiger Dragon Traces 1ชิ้นนะครับแล้วก็เงิน G ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามการบวกของประดับทั่วไปนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็วัตถุดิบเท่ากันหมดทุกการบวกนะครับไม่ว่าจะบวกอะไรก็ตาม สามารถบวกไม่ลดจนถึงบวก10นะครับ แล้วก็บวก 11 ขึ้นไปมีโอกาสลดแล้วก็มีโอกาสแหกได้นะครับถ้าเกิดไม่ใส่การแตก อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกอย่างนะครับก็คือ Lunar Eclipse แล้วก็ Jade ระดับ Legend นะครับจะเป็นในส่วนของ Jade ที่ต่อยอดมาจาก Jade ม่วงนะครับจะมีการเพิ่ม status แล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยระดับสีฟ้าถ้าเกิดเป็น Jade skill Green Jade Dream Jade Red Jade ก็ 30% นะครับที่เราสุ่มหากันนะครับแล้วก็พวก skill rune ต่างๆ ก็จะ 80 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสีม่วง Jade skill ก็จะเป็น 50%นะครับแล้วก็ skill rune จะเป็น 100 นะครับเมื่อเป็นสีแดงเนี่ย Jade skill จะเป็น 100 นะครับแล้วก็ skill rune จะเป็น 150 นะครับสำหรับใครที่สุ่ม ทั้ง 3 ขั้นแล้วตรง skill ทั้ง 3 ขั้นเนี่ยโคตรโชคดีนะครับแล้วก็จะแรงขึ้นมหาศาลนะครับดังนั้นการที่จะ craft Jade แดงได้จะต้องมีในส่วนของ Tiger Dragon Intact Orb ครับที่ได้จาก Frozen Heart เท่านั้นนะครับเพื่อเอามา craft แล้วก็ในส่วนของ Tiger Dragon Intact Orb เนี่ยสามารถได้จาก Tiger Dragon Broken Orb Fragment ที่ได้จาก Frozen Heart เช่นกันนะครับเพื่อเอามา craft เป็นวัตถุดิบในการสร้าง Jade แดงนะฮะ ต่อมานะครับก็ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบในการสร้าง rune แล้วก็คอนโว Tiger นะครับจากของเดิมที่ต้องใช้ของจาก patch เก่านะครับมาเป็นวัตถุดิบนะฮะเปลี่ยนของที่สามารถหาได้จาก patch ปัจจุบันนะครับให้สามารถสร้างได้ง่ายขึ้นนะครับบางคนได้ของมาก็ไม่มีของโวนะฮะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็อันนี้ในส่วนของอื่นๆนะครับในการแก้ bug ของในเกมนะฮะแล้วก็ในส่วนของ skill ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดันกระต่ายหรือดัน 12 ชั้นนะครับไว้สำหรับการทำทาริธา 7.5% นะครับสำหรับคนที่จะไปลงนะครับให้หา rune ที่บวก ATK หรือ MATK เอาไปลงด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถตีมอนตายได้ง่ายขึ้นนะครับคือ one hit kill one hit kill นะฮะง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของตารางแจกของล็อกอินรายวันเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ชุด Awake 2เอามาขายใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับ มันก็เหมือนกับชุด Awake 3นะครับแค่เปลี่ยนสีนะฮะ อันนี้ก็ชุด Awake 3ของวอนะครับ อันนี้ก็ costume ปีกหางไปแก้มใหม่ที่ได้จากกล่องกาชานะฮะ อันนี้ก็ costume ประดับที่ได้จากกล่องกาชาเช่นกันนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Engrave แหวนนะครับในส่วนของ Engrave แหวนเนี่ยก็จะเพิ่มธาตุ 3% นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ off ที่2 off ที่3นะครับก็ off ที่2นี่ก็ตารางบนนะครับ off ที่3ก็ตารางล่างนะครับในส่วนของ Shield Potion เนี่ยก็จะเพิ่มธาตุอีก2เปอร์ให้กับแหวนนะครับแล้วก็จะเพิ่มฉายา Adept บวก ATK 50,000 ได้จากการเอา Engrave ไปย่อยนะครับแล้วก็เอา point เป็นแลกนะฮะแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Frozen Ring Pen นะครับก็จะเพิ่มธาตุ 5% นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการลดราคา Frozen Heart Legend นะครับเอาไว้ดีเจดหัวใจสีแดงนะครับเพื่อหา ATK นะครับแล้วก็ ลดราคา Frozen Heart Ancient นะครับไว้รีเจดหัวใจหาธาตุแล้วก็หาค่าหนาวหรือค่า Adaptability นะฮะแล้วก็มีการเอาถุง Sigmata รายสัปดาห์มาขายนะครับโดยสามารถซื้อได้ 2 ถุงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับโดยจะรีเซ็ตวันเสาร์นะฮะ ต่อมาแล้วก็เป็นในส่วนของ Event นะครับ Quiz Box นะครับก็จะเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับก็คือรับกล่องจากคลังพิเศษแล้วก็ออนไลน์ให้ครบ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูคำถามแล้วก็เลือกคำตอบนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลนะครับในส่วนของเรื่องการถูกหรือผิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของจำนวนรางวัลที่ได้มากกว่านะครับถ้าเกิดว่าตอบผิดก็อาจจะได้รางวัลน้อยกว่าได้ของน้อยกว่าจากการตอบถูกนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Event เด็กเก็บแสงนะครับก็ไม่ยากนะครับก็แค่เก็บแสงใน dungeon เพื่อเอา Spring Flower มาแลกของกับ NPC Storyteller KT นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของที่สามารถเอามาแลกได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ spending นะครับเมื่อครบ 30,000 ก็จะได้ขวด FPG 4 ขวด 7 วันนะครับครบ 50,000 ก็ปีกหางแปะแก้มริบบอนเลือกได้ 1 ชิ้นนะครับแล้วก็กาชา 7 วัน 5 กล่องนะครับ แล้วก็ ครบ 100,000 ได้กล่องโกสุก 22 กล่องแล้วก็กุญแจ 22 กล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพทเดือนมีนาคมนะครับ